สวัสดีครับเพื่อนๆ ที่เกาหลีใต้เนี่ยเขาสั่งเตรียมห้ามแล้วนะว่าห้ามกินเนื้อหมาเลยห้ามกินแบบถาวรในเกาหลี คือช่วงก่อนหน้านี้นะครับที่ทางรัฐบาลเกาหลีนะเขาเริ่มที่จะออกกฎแบบว่า ไม่อยากให้กินเนื้อหมากันมาก เพราะว่าในเกาหลีใต้นี่จะมีร้านที่เกี่ยวกับเมนูเนื้อหมาเนี่ยเปิดเพียบเลย แล้วก็ยังมีเขียงหมาอีกเขียงที่มีแต่เนื้อหมา จากสถิติของเกาหลีเลยนะครับเขาบอกว่ามีฟาร์มที่เกี่ยวกับการเลี้ยงหมาเพื่อที่จะมาขายกินเนื้อกันแบบเนี้ยแล้วก็เขียงหมาแบบเนี้ยอยู่ประมาณ 7,000 กว่าร้านนะเอาเฉพาะในกรุงโซลนี่ขนาดในตัวเมืองนะ อันนี้ก็จะเป็นเมนูยอดฮิตเมนูหลักเลยครับ ไม่ว่าอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับเนื้อหมา แต่ว่าเวลาเขาออกสื่อทำซีรีส์เกาหลีอะไรเงี้ยนะเขาจะไม่นำออกมาเผยแพร่ เพราะงั้นก็จะมีคนไทยหลาย ๆ คนเลยที่ไม่รู้ว่าดาราเกาหลีที่ตัวเองชอบอยู่เนี่ยเขากินเนื้อหมาหรือเปล่า อาจจะแบบว่ากลับไปบ้านแล้วก็ไปกินก็ได้ อันนี้คือเขาขายกันแบบเป็นล่ำเป็นสันเลยนะ เพียงแต่ว่าไม่เอาเมนูขึ้นแล้ว แต่ว่าเราสามารถสั่งกินได้นะ โดยบอกกับทางพนักงานเขาเลยว่าจะเอาเนื้อหมา แต่โดยมากแล้วเนี่ยเขาจะไม่ยอมถามชาวต่างชาตินะว่ามีเนื้อหมาด้วยจะเอาไหม ในช่วงที่ออกกฎมาแรก ๆนะครับ ก็มีการประท้วงกันใหญ่เลยเหล่าคนที่กินเนื้อหมา เยอะมากครับ ทั้งร้านค้าทั้งคนที่เปิดเป็นเขียงเนื้อหมาร้านอาหารต่างๆ รวมไปถึงประชาชนทั่วไปด้วย ที่จะมาแบบว่าออกกฎบ้าบออะไรเนี่ยไม่ให้กินเนื้อหมาเขากินมากันตั้งแต่สมัยไหนแล้ว ประชาชนไม่พอใจถึงขั้นที่ว่าจะฟ้องรัฐบาลเลยด้วยในตอนนั้นอ่ะแต่เชื่อไหมก็ยังมีคนไทยหลาย ๆ คนนะที่ไม่เชื่อในข่าวนี้แล้วก็ มีมาคอมเมนต์ประมาณว่ามันเป็นข่าวมั่วไม่จริง ก็อยากให้ไปดูที่ทางสื่อข่าวเกาหลีเขาเลยนะครับเขาประกาศมาเอง แต่ทางรัฐบาลเขาไม่ได้สะทกสะท้านครับ เขาไม่อยากให้กินเนื้อหมาแล้ว เพราะว่าชาวโลกเขามองว่ามันไม่ค่อยดีนะทีนี้ก็เลยเริ่มที่จะสั่งห้ามกิน แบบถาวร ทีนี้มันก็เลยส่งผลกระทบต่อเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการที่เกี่ยวกับเนื้อหมานะครับ ทางรัฐบาลเขาก็เลยออกมาตรการประมาณว่าจะช่วยเยียวยาร้านอาหาร แล้วก็เขียงหมาต่างๆ ที่ได้รับความเดือดร้อน โดยเฉพาะร้านอาหารกับฟาร์มที่มันค่อนข้างจะใหญ่หน่อยนะครับ เป็นธุรกิจใหญ่มีมากกว่าพันแห่งเลย ก่อนหน้านี้รัฐบาลเกาหลีเขาค่อนข้างที่จะเครียดเลยนะ เพราะว่าชาวโลกเขามองว่ามันไม่ดีการกินเนื้อหมาเนี่ยสมควรให้เลิกกินได้แล้ว บังคับคนในประเทศได้แล้ว แต่ในอีกทางหนึ่งคนในประเทศเนี่ยเขาก็ไม่ยินยอมกัน ก็พยายามประท้วงพยายามบอกว่ามันจำเป็นต้องกินนะ เนี่ยมันคือวัฒนธรรมของเกาหลี เป็นวัฒนธรรมที่ค่อนข้างแปลกจริง ๆ ครับ เคยมีคนพูดถึงเรื่องที่เกี่ยวกับว่าในซีรีส์ของเกาหลีเนี่ยทำไมไม่ค่อยมีหมาประกอบฉากเลย แบบว่าพระเอกนางเอกเลี้ยงหมาหรือว่าหมาเดินผ่านไปผ่านมา มันหายไปไหนกันหมดล่ะเฮ้ก็มีคนมาตอบกลับตอนนั้นนะบอกว่ามันเป็นความเสี่ยงที่ว่าต้องเลี้ยงหมาน่ะ ถ้าเกิดว่ามันเผลอออกไปข้างนอกเนี่ยมันอาจจะโดนจับกินได้เลย เพราะว่าคนที่เป็นแนวเร่ร่อนของเกาหลีก็มีเยอะอยู่เหมือนกัน แล้วเนื้อหมาในเกาหลีไม่ใช่ถูกๆนะครับเขาถือว่าเป็นเนื้อระดับที่ค่อนข้างดีเลยแหละเนื้อหมานะ เพราะแบบนั้นคนที่จะได้กินเนื้อหมาจริงๆเลยนะมีเพียง2ประเภทเท่านั้นครับประเภทแรกก็คือคนเร่ร่อนจรจัดที่จับหมาข้างทางที่เดินผ่านไปผ่านมาหรือว่าคนที่อยู่ในชนบทเนี่ยเขาสามารถจับหมาพวกนี้มากินได้ กับอีกประเภทหนึ่งก็คือคนที่ค่อนข้างโคตรรวยนะอย่างสสหรืออะไรที่ระดับสูงเนี่ย เวลาเขาจะจัดกินเลี้ยงกันเหมือนกับกิน เป็นบุฟเฟ่อะไรเงี้ยเขาจะมีแบบเมนูเนื้อหมามาตั้งด้วย กรณีนี้ก็เหมือนกับในเขมรเลยครับเพราะว่าในเขมรนะคนที่อยู่ในระดับสูงเท่านั้นแหละถึงจะได้กินเนื้อหมาเพราะว่าหมาที่เดินผ่านไปผ่านมาตามท้องถนนก็ไม่ค่อยมีแล้ว ทีนี้พอรัฐบาลเขาออกกฎนี้ออกมาก็จะมีคนที่เขาชอบบริโภคเนื้อหมาที่เป็นแนวผู้มีอำนาจนะก็จะแอบคอยคัดค้านอยู่เบื้องหลังครับก็เหมือนกับทำทุกวิถีทางนะแต่ทางรัฐบาลเขาก็โดนกดดันมาอย่างหนักแล้วก็คิดว่า มันก็ไม่น่าจะเป็นไรหรอกเนื้อหมาน่ะกินเนื้ออย่างอื่นกันก็ได้ และในตอนนั้นเองกระแสสังคมกระแสโซเชียลของเกาหลีใต้ก็เดือดระอุเลยครับแต่ละคนก็มาคอมเมนต์ประมาณประชดประชัน ประมาณว่าทำไมไม่ให้เลิกกินผลไม้ด้วยเลยล่ะทำไมไม่ให้เลิกกินเนื้อไก่ด้วยเลยล่ะอะไรแบบเนี้ยนะก็ไม่แน่ใจว่าเป็นความเข้าใจแบบไหนของเขา คุณยูอุยดงนะครับเขาเป็นหัวหน้าฝ่ายนโยบายของพรรคพลังประชาชนของเกาหลีซึ่งเป็นพรรครัฐบาลของเกาหลีใต้เขาบอกมาว่า ถึงเวลาแล้วที่จะหยุดความขัดแย้งในสังคมในเรื่องการบริโภคเนื้อหมาผ่านการออกกฎหมายพิเศษเพื่อที่จะหยุดมัน มันก็มีความขัดแย้งจริงๆนั่นแหละเพราะว่ามีคนรุ่นใหม่เหมือนกันที่ไม่กินเนื้อหมากับคนรุ่นเก่าที่เขาชอบกินกันอยู่แล้วแต่คนรุ่นใหม่หลายๆคนก็ชอบกินก็แปลกทีนี้ก็เลยเกิดการขัดแย้งกันทะเลาะกัน ในขณะเดียวกันนายซองฮวากึนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการเกษตรของเกาหลีใต้ครับเขาบอกว่า เกาหลีใต้รัฐบาลเกาหลีใต้น่ะจะดำเนินการอย่างรวดเร็วและจะมีมาตรการสนับสนุนเรื่องเกี่ยวกับการห้ามกินเนื้อหมาอย่างเต็มที่เท่าที่จะทำได้ สำหรับผู้ประกอบการที่จะต้องปิดกิจการลงเนี่ยซึ่งรายงานมาว่าร่างกฎหมายห้ามกินเนื้อหมาจะรวมถึงระยะเวลาผ่อนผัน3ปี ก็คือเมื่อออกกฎแล้วเนี่ยคุณค่อยๆชะลอกิจการลงนะเราให้โอกาสคุณ3ปี พอครบ3ปีต้องปิดกิจการแล้วทุกอย่างที่เกี่ยวกับการบริโภคเนื้อหมาเลย แล้วเราก็จะให้เงินสนับสนุนสำหรับผู้ที่ต้องปิดกิจการลงเพื่อที่จะได้นำไปประกอบธุรกิจอย่างอื่นแทนที่ต้องรอเวลาไปถึง3ปีเนี่ยเพราะว่าบางทีในฟาร์มหมานะครับเขาก็เพาะพันธุ์หมาใช่ไหมแล้วบางทีมันยังเป็นตัวเล็กๆอยู่นะ ถ้าเกิดว่ามันเกิดมาแล้วเกิดห้ามกินเนื้อสุนัขเลยเจ้าของฟาร์มจะทำยังไงเอาไปให้ใครเลี้ยงก็ไม่มีใครเลี้ยงแล้วส่วนมากก็จะเอาไปกินกันอยู่ดี เพราะว่าหมาในฟาร์มเนี่ยเรียกง่ายๆว่าเป็นหมาพันธุ์เนื้อสำหรับกินเหมือนไก่เนื้อแบบนี้ครับ ทีนี้ตัวที่มันโตแล้วว่าถ้าเกิดว่า ไม่ปล่อยระยะเวลาให้ก็กลายเป็นว่าจะต้องรีบฆ่ามันด่วนเลย เพราะเห็นเขาบอกว่ามันมีระยะเวลาในความอร่อยของหมาด้วยนะ ว่าอายุประมาณนี้ประมาณเนี้ยคือกำลังอร่อย ถ้าแก่กว่านี้ไม่ดีแล้วเหนียว หรือถ้าเกิดว่ามันตัวเล็กกว่านี้ก็ไม่ค่อยคุ้ม การกินเนื้อหมานี่เป็นวัฒนธรรมที่สืบทอดมาอย่างยาวนานครับบนคาบสมุทรเกาหลี โดยเขาเชื่อว่าเนื้อหมามีสรรพคุณคลายความร้อนในฤดูร้อน แต่ในเกาหลีใต้นะ การกินเนื้อหมาเนี่ยไม่ได้เป็นที่พบเห็นมากมายเหมือนอย่างที่เคยแล้ว ส่วนมากก็จะเป็นแบบแอบสั่งกันลับๆอ่ะ บางทีมีลูกค้านั่งอยู่ที่ร้านหลายๆคนก็จะมีโต๊ะหนึ่งแบบว่าขอเป็นเนื้อหมานะ แบบเนี้ยคนอื่นก็อาจจะไม่รู้ ในบางภัตตาคารนะก็ยังมีเมนูเกี่ยวกับเนื้อหมาโชว์อยู่เลย แล้วก็มีผู้สูงอายุหลายๆคนที่ยังกินเนื้อพวกมันอยู่ ก็ไปหาซื้อตามตลาดตามเขียงหมานั่นแหละ ซื้อง่ายขายคล่องเพราะว่าเคยมีการรณรงค์ต่อต้านการกินเนื้อหมาหลายครั้งอยู่นะครับ แต่ว่าล้มเหลวทั้งหมดเลยมาตลอด เพราะว่ามันจะมีการประท้วงของคนที่กินเนื้อหมาเป็นกลุ่มประท้วงที่ใหญ่กว่า ก็คือไม่ว่าจะออกนโยบายเกี่ยวกับการห้ามกินเนื้อหมามาสักเท่าไหร่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ เพราะว่าประชาชนเขายังกินอยู่ คนที่ออกกฎนั่นแหละคุณน่ะเป็นคนปกติหรือเปล่า คุณน่ะแปลกแล้วคุณไม่ใช่คนเกาหลี แต่ล่าสุดที่ดูเหมือนจะจริงจังขึ้นเนี่ยน่าจะได้รับแรงสนับสนุนมาจากคุณคิมกอนฮีครับ เขาเป็นสตรีหมายเลขหนึ่งของเกาหลีใต้ ที่ผ่านมานี่ก็ได้เป็นกระบอกเสียงในการวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับการกินเนื้อหมานะ แล้วก็สามีของเธอน่ะเป็นแบบว่ารับเลี้ยงสุนัขจรจัดอีกจำนวนหนึ่ง เป็นคนรักหมาก็เลยออกมาต่อต้านอย่างจริงจัง แต่ทีนี้มันยังมีอีกเรื่องหนึ่งด้วยนะครับ คือก่อนที่ทางฟาร์มหมาเขาจะนำหมามาขายต่อเนี่ย วิธีการที่จะเชือดของเขานี่ค่อนข้างโหดร้าย ก็จะมีวิธีการใช้กระบองตี มีการแขวนคอหมาน่ะ แล้วก็มีการใช้ไฟฟ้าช็อตด้วย หลังจากนั้นถึงจะนำมาให้ผู้บริโภคเขากิน ด้วยความสงสัยของผมครับ ก็เลยไปหาข้อมูลดูว่าเฮ้ยทำไมต้องเชือดมันด้วยวิธีแบบเนี้ยให้มันไปแบบสงบสงบไม่ได้หรอ ก็ได้ไปเจอข้อมูลน่าตกใจโดยชาวเกาหลี เขาบอกว่าการกระทำแบบเนี้ยคือตั้งใจจะทำให้มันมีความหวาดกลัวตื่นเต้นตกใจก่อนที่จะเสียชีวิตครับ เพราะเหมือนกับว่าเลือดลมของมันจะไปกระตุ้นอะไรให้มันอร่อยขึ้นก็ไม่รู้อ่ะไม่เข้าใจเขาเหมือนกัน ก็โคตรโหดร้ายทารุณเลยนะสำหรับคนที่รักสัตว์ แต่ผมว่าคนที่ไม่รักสัตว์ก็ยังรู้สึกว่ามันโหดร้ายเลย มาดูสถิติล่าสุดนะว่าในเกาหลีใต้อ่ะมีฟาร์มเพาะพันธุ์หมานะครับอยู่ประมาณ 1,150 แห่ง เพาะพันธุ์เพื่อที่จะเอาไปกินนะ แล้วก็มีโรงเชือด34 แห่งเชือดเฉพาะหมา แล้วก็มีร้านอาหารที่ใช้เมนูเกี่ยวกับเนื้อหมานะที่แบบว่าโชว์หราเลยว่าเรามีเนื้อหมาแบบเนี้ย 1,600 แห่ง ก็ต้องมาดูกันในอนาคตครับว่ามันจะประสบความสำเร็จหรือไม่ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ